ค่ะมาที่ฝ่ายชายกันบ้างดีกว่าน้องซัน วงศธรคนนี้บอกเลยว่าอุ้ยงานดีและความสามารถก็แน่นสำหรับซัน
อ้อ
ไมค์ทองคำคนนี้คุณผู้ชมค่ะคนนี้บอกเลยว่ามีแฟนคลับมีแม่ยกแน่นเหมือนกันด
ค่ะ อืม จริง
น่ารัก
ูจากเอา
เออ
พวงมาลัย
มาลัยน้ำใจ
ค่ะ
สุดพลังวังชามากไปงานไหนแม่ยกตามไปให้กำลังใจล้นขอบเวทีเลยจู่ๆก็มีข่าวเมาส์ข่าวลือที่น้องซันเนี่ยต้องรีบเคลียร์เลยนะเป็นการด่วนว่าตอนนี้น้องงานเยอะนะคะจะไม่รับงานแสดงลิเกแล้ว
อืม ค่ะ เฮ้ยจริงเหรอ
แล้วหันมาเอาดีทางด้านการร้องเพลงและงานแสดงแทนอันนี้ข่าวเขาเมาแรงมากนะนิดนึงต้องบอกน้องซันเนี่ยเขาเกิดมาจากลิเกเลยแบบ original
เออ อืม ค่ะ อืม
ซึ่งเจ้าตัวค่ะพอทราบข่าวเนี่ยเปิดใจกับน้องเบนซ์บันเทิงไทยรัฐของเรา
ค่ะ
พี่ครับเรื่องเลิกเล่นลิเกเนี่ยผมไม่สามารถที่จะทิ้งได้จริงๆเพราะมันคือมรดกของครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ผมเป็นคนสร้างมาถ้าถามว่าการแสดงลิเกเนี่ยนะรับก็ยังรับอยู่นะรวมถึงงานแสดงต่างๆก็ยังรับได้ตลอดสรุปเลยนะ
อืม ค่ะ
อืม
ผมรับทุกงานครับพี่
เลิศ
อา
จ้างมาเลยครับ
ต้องบอกว่าเราทิ้งลิเกไม่ได้หรอกครับเพราะว่าเราเป็นลิเกไม่ว่าจะเป็นงานละครงานเพลงที่เข้ามาอนาคตเราก็ไม่รู้แต่หลักๆเลยลิเกคือธุรกิจคือมรดกของคุณพ่อคุณแม่ที่เราสร้างเราไว้ไม่ว่าเราจะไปถึงจุดไหนเราก็ยังรักษาวัฒนธรรมไทยของลิเกเอาไว้ครับลิเกยังรับอยู่ครับรับครับแล้วก็ละครก็รับครับตอนนี้เพลงก็กำลังอัดอยู่ครับ
เนี่ย
รับทุกงาน
น่ารักนะวันนั้นที่มาโชว์ในบันเทิงไทยรัฐเราอ่ะบอกเลยว่าน่ารักมากๆแล้วคือ
อืม จริง
หน้ากล้องเนี่ยน่ารักสดใสหลังกล้องนี่คือซนมากน่า
ค่ะ
จริง
รักเป็นคนตลกนะคะไม่แปลกเลย FC เขาเยอะนะคะสนับสนุนผลงานน้องต่อไปนะ
ใช
ค่
คะ
่
ะ
เอาคุณผู้ชม